หมวดผลไม้ในภาษาอิตาเลียน
Mela.
แอปเปิ้ล
Banana.
กล้วย
Arancia.
ส้ม
Pera.
ลูกแพร
Pesca.
ลูกพีช
Albicocca.
แอปริคอต
Ciliegia.
เชอร์รี่
Fragola.
สตรอเบอรี่
Melone.
เมลอน
Anguria.
แตงโม
Uva.
องุ่น
Limone.
มะนาว
Lime.
ไหล
Mandarino.
ส้มแมนดาริน
Ananas.
สับปะรด
Kiwi.
กีวี
Mango.
มะม่วง
Papaya.
มะละกอ
Punto cocco.
มะพร้าว
Dattero.
อินทผลัม
Melagrana.
ทับทิม
Dattero.
แบล็คเบอร์รี่
Mora.
ราสเบอร์รี่
Lampone.
บลูเบอร์รี่
Mirtillo.
เรดเคอแรน
Ribes.
ลูกพลับ
Cachi.
พลัม
Pruna.
อะโวคาโด
Avocado.
ฝรั่ง
Guava.
ลิ้นจี่
Litchi.
เงาะ
Rambutan.
เงาะ
Maracuja.
เสาวรส
Giaca.
ขนุน
Durian.
ทุเรียน หมวดผักในภาษาอิตาเลียน
Carota.
แครอท
Pomodoro.
มะเขือเทศ
Cipolla.
หัวหอม
Aglio.
กระเทียม
Lattuga.
ผักกาดหอม
Sapinch.
ผักโขม
Zucchina.
ซูกินี
Melanzana.
มะเขือม่วง
Peperone.
พริกหวาน
Cetriolo.
แตงกวา
Patata.
มันฝรั่ง
Cavolo.
กะหล่ำปลี
Cavolfiore.
กะหล่ำดอก
Broccoli.
บรอกโคลี
Fagiolino.
ถั่วฝักยาว
Fagiolo.
ถั่ว
Pisello.
ถั่วลันเตา
Ravanello.
หัวไชเท้า
Barbabietola.
บีทรูท
Asparago.
หน่อไม้ฝรั่ง
Zucca.
ฟักทอง
Funghi.
เห็ด
Sedano.
ขึ้นฉ่าย
Porro.
กระเทียมต้น
Bietola.
ผักกาดเขียว
Rucola.
ร็อกเก็ต
Cicoria.
ผักชีฝรั่ง
Finocchio.
ผักชีฝรั่ง
Mais.
ข้าวโพด
Erba cipollina.
ต้นหอม
Radicchio.
เรดิชิโอ
Rapa.
หัวผักกาด ประโยคตัวอย่างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสหมวดผักและผลไม้
Mangio una mela ogni mattina.
ฉันกินแอปเปิลทุกเช้า
La banana è ricca di potassio.
กล้วยอุดมไปด้วยโพแทสเซียม
Bevo succo d'arancia fresco.
ฉันดื่มน้ำส้มคั้นสด
La pera è matura e dolce.
ลูกแพรสุกและหวาน
Adoro la pesca nelle torte.
ฉันชอบลูกพีชในพาย
La fragola è il mio frutto preferito.
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้โปรดของฉัน
L'anguria è perfetta d'estate.
แตงโมเหมาะมากในฤดูร้อน
L'uva è usata per fare il vino.
องุ่นถูกใช้ทำไวน์
Il mango è dolce e succoso.
มะม่วงหวานและฉ่ำ
Il melone ha un profumo delizioso.
เมลอนมีกลิ่นหอมอร่อย
La carota è buona per la vista.
แครอทดีต่อสายตา
Uso il pomodoro per fare la salsa.
ฉันใช้มะเขือเทศทำซอส
La cipolla aggiunge sapore al cibo.
หัวหอมเพิ่มรสชาติให้อาหาร
L'aglio è spesso usato nella cucina italiana.
กระเทียมมักถูกใช้ในอาหารอิตาเลียน
La lattuga è fresca e croccante.
ผักกาดหอมสดและกรอบ
Lo spinacio è ricco di ferro.
ผักขมอุดมด้วยธาตุเหล็ก
La zucchina è versatile in cucina.
ซูกินีใช้ทำอาหารได้หลากหลาย
Le melanzane sono ottime grigliate.
มะเขือม่วงอร่อยเมื่อย่าง
Il cetriolo è rinfrescante in estate.
แตงกวาช่วยให้สดชื่นในฤดูร้อน
Le patate possono essere cucinate in molti modi.
มันฝรั่งสามารถปรุงได้หลายวิธี
คำศัพท์ผักและผลไม้ในภาษาอิตาเลียน คือจุดเริ่มต้นที่ดีในการฝึกภาษาให้สนุกและใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอิตาลีอีกเพียบ